เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำเรื่องพระขี้โรคที่โชคดี มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเป็นข้อคิดสะกิดใจ เพื่อให้ละการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ เรื่องเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล มีชายหนุ่มชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้วเกิดศรัทธาแรงกล้า ทูลขอบวชถวายชีวิตในพระพุทธศาสนาเลย นามเดิมชื่อว่าติสสะท่านบวชอยู่หลายพรรษา จนมีศิษยานุศิษย์หลายรูปต่อมามีโรคผิวหนังผุดขึ้นที่ร่างกายของท่าน เดิมทีก็เป็นตุ่มเล็กๆมีขนาด เท่าเมล็ดถั่วเขียว ถั่วดำเท่านั้น ต่อมาก็ขยายใหญ่ขึ้นมีขนาด เท่าเมล็ดกระเบาโตขึ้นเท่าเมล็ดมะขามป้อม ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆจนมีขนาดเท่ากับผลมะตูม แล้วก็แตกมีน้ำเลือดน้ำเหลือง มีน้ำหนองไหลเปื้อนร่างกายเปื้อนผ้านุ่งผ้าห่ม เน่าเหม็นคลุ้งไปหมด ในตอนแรกๆพวกลูกศิษย์ก็พอทนดูแลรักษาพยาบาลได้ แต่เมื่อแผลแตกและเหม็นมากขึ้น เวอะหวะล้างชำระไม่ไหว จึงพากันหนีไปหมดปล่อยให้พระติสสะนอนคอยวันมรณะ อยู่แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ในตอนใกล้สว่างของวันรุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าทรงพระญาณตรวจดูสัตว์ที่พระองค์จะเสด็จไปโปรด ก็ได้เห็นพระติสสะปรากฏในพระญาณ ทรงพิจารณาดูว่า ถ้าเราไม่ไปช่วย ผู้อื่นไม่มีใครช่วยท่านได้เลย จึงทำทีเป็นเสด็จเยี่ยมเยี่ยมเยียนที่ต่างๆพอไปพบพระติสสะเข้า จึงเสด็จไปที่โรงไฟก่อไฟเอาน้ำใส่ในกาแล้วยกขึ้นตั้งบนเตา ประทับยืนคอยให้น้ำเดือด ในขณะนั้นเองพระภิกษุสามเณรเห็นพระพุทธเจ้าลงมือปฏิบัติ พระติสสะกายเน่าด้วยพระองค์เอง ก็ดูอยู่ไม่ได้จึงต้องออกไปช่วยพระองค์ ช่วยกันยกเตียงที่พระติสสะนอนไปที่โรงไฟ ช่วยกันเปลี่ยนผ้าโดยเอาผ้าจีวรออกไปขยำและ ซักตากแดดให้แห้งก่อน แล้วนำมาเปลี่ยนเอาผ้าสบงไปขยำซักตากแดดจนแห้ง แล้วเอากลับมานุ่งอย่างเดิม ช่วยห่มจีวรให้เรียบร้อย ฝ่ายพระพุทธเจ้าในขณะที่พระสงฆ์ซักผ้าตากผ้า พระองค์ก็ทรงผสมน้ำเย็นกับน้ำร้อน แล้วค่อยราดรดไปที่กายของพระติสสะ เอาพระหัตถ์ขัดถูด้วยพระองค์เอง มิได้แสดงอาการรังเกียจใดๆเลย เมื่อพระติสสะได้นุ่งและห่มผ้าเรียบร้อยแล้ว มีร่างกายสบายเบา มีจิตใจที่แจ่มใสขึ้นบ้างแล้ว พระพุทธเจ้าทรงประทับยืนอยู่ทางด้านศีรษะ ตรัสกับพระติสสะว่า ติสสะ ร่างกายของเธอนี้ อีกไม่นานก็จะปราศจากวิญญาณ จะต้องถูกทอดทิ้งทับถมแผ่นดิน เหมือนกับท่อนไม้ที่ไม่มีผู้ต้องการแล้ว เธอจงตั้งใจพิจารณากรรมฐานให้เห็นความจริง ที่พึ่งอย่างอื่นของเธอไม่มีอีกแล้ว เธอจงรีบสร้างที่พึ่งให้แก่ตนเองก่อนที่วิญญาณจะออกจากร่างไป พระติสสะได้พิจารณาไปตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน พอจบพระธรรมเทศนาเธอก็บรรลุพระอรหัตผล พร้อมทั้งดับจิตนิพพานในขณะเดียวกันนั้น วิธีอย่างนี้ภาษาพระเรียกว่า ชีวิตสมสีสี ได้คุณวิเศษแล้วตาย หลังจากนั้นพวกภิกษุได้ช่วยกันหาฟืนท่อนไม้ใบไม้มาเผาร่างนั้นจนเหลือแต่อัฐิ พระพุทธเจ้าให้นำไปก่อเป็นสถูปบรรจุไว้ในสถูปที่ทางสี่แพร่ง เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของผู้เลื่อมใสศรัทธาต่อไป พระภิกษุทั้งหลายทูลถามพระพุทธเจ้าว่าพระติสสะไปเกิดในสวรรค์ชั้นใด พระพุทธเจ้าตรัสว่าเธอได้นิพพานแล้ว พระภิกษุจึงทูลถามต่อไปว่า พระภิกษุที่มีบุญมีบารมี มีวาสนาจนได้บรรลุพระอรหัตผลนิพพานอย่างนี้เหตุไรจึงมีร่างกายเป็นแผลแตกเหม็นเน่าไปทั้งตัวอย่างนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นเพราะกรรมเก่าที่สร้างไว้ในอดีต ติดตามมาให้ผลก่อนที่จะนิพพาน ในอดีตชาติพระติสสะเคยเป็นพราน จับนกยิงนก เอามาบำรุงผู้มีอำนาจบ้าง ขายเลี้ยงชีวิตบ้าง วันไหนได้มา มาก ขายไม่หมด ก็หักปีกบ้าง หักขาบ้าง ทำให้ ทำไม่ให้มันหนีไปได้ เอาไปขายหรือทำอาหารในวันต่อไป แม้ตัวเขาเองก็ต้องรับประทานอาหารกับเนื้อปิ้งหรือย่างทุกครั้งไป อยู่มาวันหนึ่งในขณะที่เขากำลังล้างมือจะเริ่มรับประทานอาหารอยู่แล้ว เหลือไปเห็นพระมายืนรับบิณฑบาตอยู่ที่หน้าบ้าน จึงคิดว่าเรามีอาชีพฆ่านก และทำอาชีพนี้มาหลายสิบปีแล้ว ไม่เคยได้ทำบุญตักบาตรแก่พระเลย วันนี้พอดีพระมาโปรดถึงบ้าน อาหารก็มีพร้อมแล้ว เราควรทำบุญจะได้เป็นกุศล ให้ได้รับความสุขในชาติต่อไปบ้าง แล้วเขาก็ยกอาหารไปเทใส่บาตรพระจนหมด แล้วตั้งความปรารถนาว่า ขอกุศลผลการถวายบิณฑบาตนี้ จงเป็นไปเพื่อการบรรลุธรรมที่พระคุณท่านบรรลุแล้วด้วยเถิด พระภิกษุธรรมอนุโมทนาว่าเอวังโหตุจงสำเร็จ ตามความปรารถนาเถิดแล้วก็กลับไป เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดเรื่องหนึ่งเหมือนกัน บางคนยิงนกบ้างตกปลาบ้าง แต่ไม่ถึงกับตาย บางคนโกรธสุนัขบ้าง โกรธแมวบ้าง โกรธสัตว์อื่นๆบ้าง แล้วก็ทำร้ายมัน แต่ไม่ถึงกับตายทันที มันต้องหนีไปทนทุกข์ทรมานอยู่เป็น วันเป็นเดือนเป็นปีหรือหลายปี บางทีก็เป็นอัมพาตไปเลยก็มี อย่างนี้ก็น่าคิดเหมือนกัน ทุกวันนี้ก็มีคนเป็นจำนวนไม่น้อย ทั้งตามโรงพยาบาลต่างๆ ทั้งตามคลินิกใหญ่ๆ มีคนป่วยไข้ต่างๆนานา แขนขาดขาขาดกระดูกหัก ต้อง ถูกผ่าตัดโน่นผ่าตัดนี่ ต้องถูกสวนตรงนั้นสวนตรงนี้ ต้องนอนทุกข์ทรมานอยู่ในโรงพยาบาล หรือในบ้านของตนเป็นเวลานานๆ จะเป็นเพราะเคยทำกรรมอย่างนี้มาหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ไม่รับรอง แต่ผู้บรรยายเองกลัวแล้วเข็ดแล้ว และตั้งใจว่าไม่จำเป็นจะไม่ทำอีกแล้ว ไม่ทราบว่าจะสมหวังหรือไม่แล้ว ตัวท่านผู้ฟังเองล่ะ เคยตั้งใจเหมือนอาตมาบ้างหรือเปล่า พระพุทธเจ้าตรัสว่าอาโรคยาปรมาราภา ความไม่มีโรคเป็นลาภที่ดีกว่าลาภอย่างอื่น ผู้ที่จะได้ลาภคือความไม่มีโรคนี้ ก็ต้องสร้างเหตุของความไม่มีโรค ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรม ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชน สมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวง มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่ มีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านเทอญขอเจริญพร